มีใครไหมคะที่ถ่ายไม่ออกจนเป็นเรื่องปกติอะแต่จริงๆแล้วการถ่ายไม่ออกเป็นเรื่องที่ไม่ปกติเลย เพราะอะไร เพราะว่าการถ่ายไม่ออกนำมาสู่โรคต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้องผูก เพราะว่าการที่เราท้องผูกการถ่ายไม่ออกเนี่ย ร่างกายไม่ยอมถ่ายแล้วปล่อยให้อุจจาระค้างอยู่ในลำไส้นะคะ ร่างกายเนี่ยจะดูดน้ำในอุจจาระตรงนั้นน่ะกลับมาใช้อีกครั้ง ส่งผลให้อุจจาระนะคะ ที่ถูกถ่ายออกมาเนี่ยมันแข็งตัวมากขึ้นค่ะ จนถ่ายไม่ออกจนเป็นอาการท้องผูกไปในที่สุด และที่สำคัญก็คือน้ำที่ถูกเอามาดูดซึมมาใช้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีพวกแบคทีเรียหรือว่ามีบรรดาเชื้อโรคต่างๆที่เจริญเติบโตในอุจจาระพวกนี้เนี่ยเข้ามาปนอีกด้วย อาจจะทำให้เกิดอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ หรืออาการปวดหัวท้องอืดผิวหนังต่างๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะคะ การขับถ่ายสำคัญมากค่ะ